สบายดีสบายดีสวัสดี FC เบิร์ดสุขสุขคนเมื่อนี้ก็มาลับเปิดคลิปอยู่ขอไก่เนาะตามซื้อคลิปเลยพี่น้องคือ่มไอนี้บาสุกซีสายอีเมลเนาะเพราะว่า,าอีเมลเราสิไปดองพี่น้องไปดองของลูกของอ้าวเนาะน้องของยี่พอเราสิแต่งงานพี่น้องผู้หญิงที่อยู่ปากซองพี่น้องปากซองเมืองปากซองแขวงจับภาษาเข้าทีเดีวยวพี่น้องเลย แอากาจะให้อีเมยกับอีพอ่อเนาะเพราะว่าบอลซุกบอบอลคอยไจะหายเราจะโดนเนาะแต่สิ่งที่จผมทำไม่ได้บอลคอยไจะหายประมาณสองเดือนที่ผ่านมาเนาะหลังจากคลิปอที่บอลซุกเสือ้อไผ่อ่าคมอีเมยเนาะหนึ่งบาทกับอีพอ่อคนหนึ่งบาทฮะใส่น้ำกันพี่นอ <c oughs> ้องเนาะหลังจากสองเดือนเนาะพี่น้องก็เก็บกเงินมาก มือนี้โอกาสดีเนาะเราสิไปดองกันจีเอาเงินไปแล้วเป็นจำนวนคนหนึ่งล้านจีลเนาะพี่เนาะกับว่าน้อยบ่าลายเนาะกับเป็นเงินไร่ไร่จากยูทูบของเองนี่แหละพไปเอาเลยพี่ห้องทนอนโฮมอ่ะมาสุกัดยามไหนได้เนาะนีอออ่สองเดือนเนาะบ่ะได้ไหายแล้วแต่ว่ากับให้ใส่ติ๊กๆน้อยๆอยู่น้องแบบว่าใส่นั่นใส่นี่นะ แต่ว่าบ่ค่อยได้บ่ค่อยเลยให้เป็นกกอนเป็นอย่างนะเพราะว่าก็แบบว่าซื้อกอกซื้อ,ก,อ,อกินก็จะสื่อแบังไงสื่อกอกสื่อกินกับเรื่องเแจกอะเอาน้ำมาซุกเรื่องแจกเอากันนิดน้อยเรื่องแจกอะเอื้อยโจกนะเป็นที่กันโจกกระขายหนังกระปอายยังกระนี้กระโจกซอยกันแบบว่าออกซอยกันไปพี่น้องไปหาอี a ม l กันเลยเนาะ เขาไม่ได้เห็นพี่น้องข่าวตัวน้องพี่น้องรายการข้าวข้าวกระชายอีเมลถึงเกมแั๊บน้อยหนึ่งเนาะเมื่อกี้นี่อีเมลเข้ามาเนาะกระชายอีเมลถึงเกมน้อยหนึ่งเนาะให้เราเหลือเอากรรมใบจะสีเดีอวเราจะไดตัวนี้เงินตัวนี้หันว่าวิ่งหยังแต่ว่าเหลือตัวใดก็ได้คือเก่าเปดิเล่นน้อยถ่ายกีฬาเนติอันนี้น้อยนักถ่ายห่นเนาะพี่น้อง ปั้ยันะคังนะ้องสงนีะมาใแม่สดีพี่น้องสวัยดีพี่น้องเฮ้ยไว้งเะว่เธจิตใใครช่จะเลือกเราชาเงิ่จะไปดองจะเอาจำได้จะเดือกเอาไหม เงินในยังแนอานมึงจะมาเจอขอเขียนไน้เดกเกมกจะไเเอาตัวใดเดืยดเอาอันหนึ่งเอาตัวนี้าตัวนี้เหรอตัว่ได้เฮ้ยว่ได้เจ้าตัวนี้เน้นเงินจะเดือดจะว่ได้จะว่ได้ไปเงินจะไปแก้ไเลยนี่ว่ได้เดีนอนว่ได้ก็ไปเอาไปแล้ว ไ่ได้จ้าบไม่ได้้ yeah, so <S <S ่ไม่ได้น้องปานเนาะจไปังไรมเนี่ยแ่ที่เก่าอะใส่ยี่แม่นงล้ากีวเอาใส่่ด่ยี่พอหน้อีกย่ขนดเร่อย่พอแ่ดี่พอ มันไปหายอีเมลแต่ถึงนั้นไปหายแต่ยู่บ่สองเดือนอย่างเดยวเดือนตั้งแต่อานันตพี่เนาะตั้งแต่เสือครับนะพี่เนาะขอบใจขอบใจพ่อแต่ซอยดองดองอานันพี่น้องมือนี่ดองดองพี่เนาะหรืน้ม่ตาลนกประหลัดดูอาลูกดูข้างนอกนี่ก่อนนะห้องอ่านข้องนอกเนาะอยู่ฝักซองขอบใจขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ย แต่อไปก็น้อยๆพาี่สืองูาักไม้งูตัม้อยาหไือม่บนเนสิปาอันันแล้วไปแล้วผัดี่ไนปได้ที่ไหนคืออั้จมาสอเราับปนงั้าเออป็นกัเป็นเงินมากเอง

กำกำดังสออยู่นะส่อนำเป็นสิแต่ก็แข้งแห้งการแข้งแห้งกับปัญญาปัญญาตเออเนื่องขอบยังขอบคุณขอบคุณอายอยู่ฟันแทะน้องติปานนี่มะฝูแกนองปานเนาะมีพันบมาที่น้องขอบคุณเมื่งล่ะมื้อวานนี่ปะใจเด้อสีหักแข่งลานฝูฝูคนติปานดีใจได้นำเอฟซีมา คืออคิวสั่งเนี่ยมาถ่ายหน่อยๆคิวสั่งอยังคือดิงโถดิงเถงบเพิ่งขนาดงบปาพูดไกินน่อแคล้วกดอะไรดูอาหารอาหารแค่แม่แม่เน้ยคือว่า คือหลับได้คุแม่คือเอามั้นะเอาเดาเบาเบาคือเดาเบาหน่อยเป็นคีบเป็นคอบกับอะไนอ่ะพี่น้องตอนนี้บาสุกเอาเอาเงินให้อีแม่กับอีพลอยเนาะกะเป็นจำนวนบนบนลายแล้วกับบนหน่อยเนาะพี่น้อง สำหรับบาสุกนี่ก็ลายเนาะร่วมทั้งอีเมยอีพอก่ะคนละหนึ่งล้านมันก็เป็นสองล้านพี่น้องหนึ่งล้านมันก็ถือประมาณสามพันประมาณสามพันสี่ร้อยบาทเนาะเกือบห้าร้อยหรือว่าสามร้อยกว่าบาทนี่สามพันสามร้อยกว่าเนี่ยตามค่าเงินในอ่าตอนนี้เนาะร่วมกันก็เป็นประมาณหกพันกว่าเนาะพี่น้องเนาะบาสุกอันนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นช้อนของบาสุกเองเนาะ แบรนี้กัจจิตังเจเก็บพี่น้องเพราะว่าบาสุกนี่มีโปรเจกต์อีกท,กท,กที่อีกที่หนึ่งเนาะสำหรับขอบครัวบาสุกนี่เดือดเดือดทอีกที่บาสุกเริ่มมากนี่คือทำทำหัวตัวนี้พี่น้องสำหรับสีกิจิตามมาตั้งแต่ก่อนก่อนเกิดนะขีหเนาะบาบาสุกกเ็บหัวนี่นี่พี่น้องเบิดกับเป็นหมื่นกว่าเนาะยังโปรเจกต์เดียวเพื่อขอบครัวยังอันเดียวเนาะพี่น้องก็คือหลังคาหลังคาเพื่อนเธอสั่สงกัสีพี่น้องเพราะว่าเวลาย่ำฝนเฮือนบาสุกมันสีมันสีหัวเนาะพี่น้อง อันทีหัวอ่าไปเบิ่งคลิปเก่ากระด่พี่น้องเลยเวลาฝนตกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ชีวะย่ำฝนเนาะเดี๋ยวนมะาสุดก,กันดูเลื่อมโปรเจกต์ใหม่เนาะพอเวลาเก็บตังค์ก่อนอีกพี่น้องกฝากพี่น้องนั่นแหละฝากกดไลค์กดติดตามแกฝากฝากเบิ่งโฆษณาพี่น้องจะจะใจ,จ,จสำคัญเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องเลยนี่เป็นรายได้ให้แกยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อได้หลายคน มีอันตรายนะพี่น้องม,มีใส่แต่ว่ามีเก็บ <c oughs> คำก่อนมีใส่แต่ไม่มีเก็บเ <c oughs> ขาแค่ครอบครัวสบายเราก็พอใจแล้วมีมีแล้วโปรเจกต์ต่อไปเอาพี่น้องเอ้ยกาสำหรับคลิปนี้กัสิเบิร์ตเพื่อนสามีน้องพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจใหฝากซุปเนยเดอร์เจอกันคลิปหน้าเล้วพี่น้องบ๊ายบาย สำหรับคลิปอยู่ขอบกวาดเดียวนี่บ่ค่อยได้ถ่ายน้อแม่เนานะถ้าไปถ่ายคลิปอยู่ม่องอื่นพี่น้องก็เลยก็ได้บริยูเพื่อน <laughs> อะน,นะอี้มแม่แล้วก็จมเนาะไม่น้อยกับไปถ่ายคลิปไปอยู่ม่องอื่นเนาะเพราะว่าเพิ่นมีขูดจิน้นด้วยถ่ายขูดจิ้นกันถ่ายกับเพื่อนอยู่ดีก,<ะ>ก็บออะกะบ,บาซุกซื้ออันหารมาก,กินเนาะซื้อ,อยังว่าอาหารทะเลแต่ว่าบ่ามีไปกินได้ ราะว่าป่ากระลุงท่านแคนาดาเป็นเป็นว่าเป็นฝากเงินม้ามือนัน่นใช่ไเด็กป็นกระฝากมากเพื่อแบบว่าซื้อของกินให้รอบครัวนํางเป็นก็ซื้ออันนั้นอันนี้มาอยู่กระฝากขอบใจป่ากระลุงเดอ้อขอบใจเนดะ้อะจากซุกมากเดลยป่าเบิกป่ามึกกรเ<ม>ดานซื้อเน<ะ>ี่ยอ,อย่างอื่นมาแท้ยังไงซื้อจะสินซื้อแบบสินงวดสินยังเนาะ จะเอื่อยก็กินมาได้นะ้องมแต่ข่อยนิดน้อยกินได้อีพ่ออีพ่อก็บ่มากอีแม่กินมาได้เอื่อยก็ยังกินมาทันได้นะเพราะว่ามันพิษพี่น้องเอ้ทันทันก็เจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิบเบลเพลงสมีเนาะบ๊ายบายจุ๊บจ